สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะ มานำเสนอคุณอิ่มทอง <laughs> อันนี้ก็ตั้งชื่อเอง จริงๆก็คือคุณริบบิ้นชาลีสีทองนั่นเองนะคะ เราอะตั้งชื่อเขาว่าคุณอิ่มกาย เพราะเราอะมีอยู่แบบหลายเฉดสีเนาะ เราก็เอาคำว่าอิ่มอะมาเป็นตัวตั้งแหละนะคะ เราก็เรียกเขาว่าคุณอิ่มกาย อิ่มใจ อิ่มสุขนะคะ อิ่มอุ่นนะคะ อีกคุณนึงเนี่ยเรากำลังคิดว่าเราจะตั้งชื่อเขาว่าอิ่มรักหรืออิ่มเอมดีอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยหลักของคนเราแล้วเนี่ย การที่เราอิ่มกายอิ่มใจก่อนเนี่ยเนาะ สุดท้ายแล้วมันก็เกิดทำให้เรามีความสุขแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นที่ตั้งชื่อเขาว่าอิ่มกายเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นสีทองเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นตัวแทนของการที่เรามีเงินมีทองแหละนะคะ มีเงินมีทองมันจะทำให้เราอิ่มกายนะคะ งั้นก็มีอย่างพอดีนะคะ มีให้มันพอดีที่ทำให้เราอิ่มกายของเรานะคะ แล้วก็อิ่มกายของครอบครัวของเราเนาะ คุณริบบิ้นชาลีสีทองค่ะ วันนี้ เขา แดดดีมากนะคะ แล้วเขาก็แบบเปล่งประกายมากนะคะ ก็คือเนี่ยพยายามจะถ่ายให้ดูว่าเวลาที่เขาสะท้อนแสงอะนะคะ มันจะเป็นระยิบระยับสีแบบทองสะท้อนแสงอะค่ะ เหมือนเขามีเลื่อมแบบ กากเพชรอยู่ในตัว นะคะ เห็นไหม เห็นไหม อันข้างล่างอะ ถ่ายได้เห็นข้างล่างเห็นไหมคะ เขาจะสะท้อนแบบนี้เลยเนาะ แล้วมันเหมือนทุ่งทองอะ ที่มันออกมาแล้วมันสวยดีนะคะ อันนี้เราเพิ่งปักเขาค่ะ เราปักเขาวันที่ 25 พฤศจิกา นะคะ ปักเขาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกา ส่วนนี้เราใช้แบบ สูตรเดียวกับดินที่ปลูกแคคตัส นะคะ ก็คือมีพีทมอสเนาะนะคะ แล้วก็ผสมกับเวอร์มินะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟเบอร์เล็กๆ เบอร์ 00 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วผสมเขา แล้วก็เอาเขาปัก พอเขาปักเสร็จก็เอาดินภูเขาไฟเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม ดินภูเขาไฟตรงเนี้ยนะคะ โรยข้างหน้าเขาอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเบาอะนะคะ แล้วก็พอเราตั้งปุ๊บเนี่ย หนึ่งคือเวลารดน้ำอะ เขาก็จะแบบกระจัดกระจายขึ้นมานะคะ กระจุยกระเจิง รดเบาๆแหละ จริงๆก็สเปรย์ <laughs> แต่มันก็ยังกระจุยอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเอาดินภูเขาไฟเนี่ยโรยหน้าแบบเนี้ยนะคะ เขาก็จะช่วยวิธีการรดน้ำได้ เราจะทำไงให้ทุกคนอะเห็นแบบเหมือนที่เราเห็นดีนะ แบบเนี้ย แบบนี้เห็นไหมนะ นี่ค่ะ ว่าเขาแบบ มีความแบบ ทองอะ ทองเหลือเกิน แบบนี้ นะคะ อันนี้เป็นการลองปักนะคะ ก็จะเห็นว่าเราปักห่างๆกัน บาง ส่วนใหญ่แล้วแปลงนี้เราจะปัก5หรือเปล่า นะคะเรามีหลายสวน เราจะเรียก1กระถาง1สวน เพราะว่าเราเพิ่งทำใหม่ เวลาเรามี1กระถาง1สวนเรารู้สึกโอ๊ยเรามีหลายสวนหลายแปลง <laughs> เป็นความสุขทางใจค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะมีหลายสวนเนาะทีนี้เราอะลองปักเขาแบบ ด้วยกระถาง2นิ้วเนาะดินแบบแคคตัสที่พูดไปนะคะ เราปักเขาแบบ5จตุรมิตรใช่ไหม5จตุรพิษอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ แล้วเราก็ปักเขา5นะคะซึ่งเราอยากรู้ไงว่าปัก5ปัก9ปักมั่วปักแบบไหน ปักอะไรอย่างเงี้ยมันคือยังไงเนาะเพราะว่าคุณครูของเราทั้งหลาย คุณครูของเราทั้งหลายก็คือเวลาที่เราจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเนาะปัจจุบันครูของเราก็จะอยู่บน YouTube แหละ นะคะอยู่บน Google นะคะ อยู่บน โซเชียลต่างๆนะคะซึ่งเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์และบอกเรานะคะเพราะฉะนั้นมันดีจังเลยอะเวลาที่เราสนใจอะไรนะคะมันจะมีคนที่เขาเอามาเขียนให้ความรู้เราเต็มไปหมดเนาะไม่ต้องเข้าห้องเรียนก็จะสามารถเรียนรู้ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกวิธีต่างๆกันแหละแต่ละบ้านก็ใช้ดินต่างกันนะคะให้ปุ๋ยต่างกันรดน้ำต่างกันนะคะแล้วก็ มีวิธีการมีเทคนิคอะไรที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยเราก็มีหน้าที่เอามาปรับใช้แล้วก็เอาให้มันเหมาะกับ บ้านเราอะนะคะตอนนี้ก็กำลังทดลองลองผิดลองถูกอยู่นะคะ ก็เพิ่งเริ่มเข้าวงการเมื่อ 11/11 ที่ผ่านมา <laughs> เนาะนะคะแล้วก็แบบแล้วก็ลองดูอยู่ว่าเอ๊ะแล้วดินแบบไหนมันจะ work นะหรือทำยังไงมันถึงจะ work นะแดดควรจะต้องให้เขาเท่าไหร่ดีนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณอิ่มทองเนี่ยนะคะคือเขาจะชัดอยู่แล้วแหละเขาเป็นสีทองนะคะแล้วก็มีใบอมชมพูอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขาการสังเกตว่ามันเป็นทองเขียวหรือชมพูเนี่ยนะคะไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมอะเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะอย่างเงี้ยคือไอ้ส่วนของกลีบเล็กๆที่กำลัง สร้าง ชั้นช่อกลีบใหม่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นสีทอง เนาะถ้าเป็นสีเขียวอะไอ้ช่อเล็กๆตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นสีเขียว นะคะแล้วก็ ไอ้ตัวเล็กๆใบเล็กๆที่แตกมาใหม่ตรงเนี้ยนะคะถ้าเป็นสีชมพูเขาก็จะเป็นสีชมพู นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อเนี่ยก็ดูหน่อยเพราะว่า ทุก ทุกริบบิ้นนะคะเขาจะมีสีชมพูปนอยู่แล้วนะคะเขาจะมีสีชมพูเนี่ยปนอยู่แล้วเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตกลงริบบิ้นชมพูเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรืออันนี้คือสีเขียวหรือเปล่านะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราจะต้องสังเกตเนี่ยวิธีสังเกตคือเนี่ยค่ะไอตัวเล็กๆที่ออกมาใหม่เนี่ยมันจะต้องเป็นสีตามที่สีริบบิ้นชาลีนะคะหลักๆในตลาดในท้องตลาดก็จะเป็นโอ๊ยคุณมดคุณมดคุณมด <laughs> ก็จะเป็น3สีแหละสีทองสีเขียวสีชมพูชมพูก็จะมีหลายเฉดนะคะ การที่มีคุณมดมานะคะไม่ใช่ข้อดีเลยนะคะเพราะว่าคุณมดจะมาพร้อมกับคุณเพี้ย นะคะเพราะฉะนั้นการที่มีคุณมดมาสิ่งที่เราต้องทำคือจัดการคุณมดค่ะ วิธีที่ง่ายแล้วก็จัดการที่อ่านมานะแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก็ลองผิดลองถูกอยู่เหมือนกันก็คือ มดเนี่ยเขามาเพราะว่าดินอ่ะมันแห้งแหละมันมีความแห้งอยู่นะคะถ้ามีชื้นเนี่ยเขาก็จะไม่มาอะไรแบบนี้แต่ในกรณีของริบบิ้นชาลีอ่ะ เนาะเราก็จริงๆเราก็ คือรดน้ำแหละนะคะแต่ถ้าคุณมดยังมาเนี่ยก็จะต้องรีบเคลียร์คุณมดออกไปนะคะให้คุณไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณมดจะพาคุณเพี้ยมานะคะคุณเพี้ยก็จะเป็นคุณเพี้ยแป้งบ้างสีขาวอย่างเงี้ยเนาะแล้วบางอันก็จะแบบเป็นคุณเพี้ยสีดำอะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็จะแบบต้องดูแลหน่อยเวลาเห็นคุณมดก็จะใจไม่ค่อยดี เนาะเห็นไหมอันเนี้ยคือ ข้อดีของการที่เราตั้งใจปักนะเราต้องแบบตั้งใจปักมันอะการตั้งใจปักเห็นไหมคะว่าข้อของคุณ อิ่มทองอะเขาจะแบบเป็นใบซ้อนกันสวยงามอะเห็นไหมคะเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเราปักเขาถี่เกินไปอะค่ะ คือก้านเขาอะพยายามจะยืดใช่ไหมพยายาม คือสิ่งมีชีวิตอะมันต้องเอาตัวรอดไงนะพอเอาตัวรอดปุ๊บเนี่ยเขาจะแข่งกันตัวเองดูตัวเองดูสิ่งมีชีวิตอะไรมาอีกเนี่ย ใช่ไหมอันเนี้ยเดี๋ยวนางจะพาหนอนมาด้วยเนี่ยรู้ปะแล้วเดี๋ยวเราแบบพอนางวางหนอนปุ๊บหน้าใบเราก็จะเป็นรู เฮ้ย <laughs> แต่การที่ถ่ายนางเอาไว้ก็ดีเห็นปะนางเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็เรียนรู้การอยู่กับนางไป แม้ว่าจะเบื่อนางเวลานางทำให้แบบ พืชผักหรือว่า อะไรนะ คุณริบบิ้นชาลีของเราเป็นรูก็ตามแบบนี้นะคะ เนาะเอาเมื่อกี้พูดถึงไหนอะ <laughs> จะกลับไปที่ข้อใบเห็นไหมการอย่างเงี้ยเนี่ยคือพอเราปักเขาอย่างตั้งใจอะเนี่ยจะเห็นว่า ส่วนเนี้ยปักตั้งใจ ตั้งใจมากเลยนะ เพราะว่าแต่ละกระถางเราเรียกแต่ละส่วน แต่ละกระถางหรือแต่ละส่วนของเราเราจะปักเขา5ใช่ไหมก็คือมุม4มุม อันนี้เป็นกระถางสี่เหลี่ยมอะนะคะ กระถางสี่เหลี่ยมก็ปักมุม4มุมเนาะมุม4มุมแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรตรงกลางอันหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาโตอะค่ะ เวลาที่เขาโตเห็นไหมเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่เต็มที่ที่เขาจะแบบออกใบได้ในทุกข้อที่เขาขึ้นมาเนี่ยคือเขาไม่ต้องยืดอะไม่ต้องยืดก้านแข่งกันอะว่าแบบเอ้ยต้องยืดก้านนะฉันถึงจะได้รับแสงอะฉันถึงจะมีชีวิตรอดอะไรเงี้ยมันไม่ต้องแข่งขันไงมันไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องยื่นก้านอะมันก็ไม่ต้องแบบใบเขาก็จะสามารถขึ้นได้ถี่ๆแบบนี้ใช่ไหมมันคือการขึ้นถี่ๆเนี่ยเขาก็จะแบบแข็งแรงแล้วก็สวยงามอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็คือลักษณะของการปลูกแต่จริงๆตอนนี้ก็ลองผิดลองถูกอยู่แหละว่าต้องปักกี่อันดีเพราะว่าพอไปนานกว่านี้เราถึงจะเห็นนะว่ามันคือแบบเนี้ยมันจะสุดท้ายแล้วมันจะเป็นพุ่มหรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วก็เราก็ต้องมาปักเพิ่มแซมอยู่ดีนะคะหรือว่าเขาจะมีการแตกกิ่งของเขาแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแหละนะเราก็ใหม่เราก็เพิ่งเริ่มเมื่อ 11 11 เนี่ยนะคะเนาะเดี๋ยวเอาให้ดูไอ้ตัวที่แบบเริ่มจะแบบมีปัญหา อย่างนี้เห็นไหมนี่คือแบบมีปัญหาละใช่ปะอันนี้นะมีปัญหาอะไร ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวค่อยไปหาอ่านเนาะหาอ่านแล้วก็มา fix เขานะคะวิธีคือแต่เห็นไหมคะเขาบนสุดของเขาอะบนสุดของเขาเขาก็แตกของเขาใหม่อะเนาะเห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราก็คือมีหน้าที่แค่มาตัดแต่งเขาอะหรือถ้าไม่ตัดแต่งก็คือปล่อยเขาไปตามนี้แต่การปล่อยต้องมาดูไงเพราะถ้าเกิดเขาเป็นเพี้ยเป็นอะไรเงี้ยโอ้โหคำว่าเพี้ยเนี่ยเพิ่งเข้าใจเกษตรกรเขาลุกลามได้เร็วมากเขาสามารถทำให้แปลงนี้ของเราพังพินาศได้นะคะอันนี้เหมือนกันเห็นปะอันนี้ก็จะแบบแต่อันเนี้ยมันมีด้วยหลายเหตุผลนะเพราะเราเป็นนักปักไหม นักปักไหมปุ๊บก็หมายความว่า <laughs> กิ่งพันธุ์แบบไหนคือตัดกิ่งไหนไปปักหมดแหละไม่ว่ามันจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าอันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราอะเอาแบบกิ่งที่มันแบบโอ้ใกล้ตายอยู่แล้วแบบนิ่มๆอะมาปักหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้เขาอะดูแลแล้วมันก็คือไม่รอดหรือจะรอดก็รอดแหละคิดว่ารอดนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันความหมายคือพอเราเอาปักแบบเนี้ยนะคะเราก็ปลูกแล้วก็รดน้ำคือเอาไว้ในแปลงเดียวกันอะนะคะเพื่อเป็นการทดลองด้วยแล้วก็รดน้ำพอรดน้ำนางเท่ากันคือให้มันแบบควบคุมเท่าที่ควบคุมได้อะก็คืออยู่ในกระถางเดียวกันมันก็คงได้น้ำพอๆกันนั่นแหละนะคะแล้วก็แสงก็อยู่ที่เดียวกันดินก็ใช้แบบเดียวกันแต่เราก็ใช้วิธีแบบปักกิ่งดีบ้างกิ่งไม่ดีบ้างนะคะแล้วก็ลองดูว่ามันจะรอดทุกกิ่งไหมอันนั้นก็คือสมมติฐานที่เราคิดไว้เงี้ยอันนี้อาจจะไอ้สองแปลงนี้ นะคะหรือ2ส่วนเนี้ยจะเห็นว่าเราปักกิ่ง <laughs> ก็เขาบอกว่าปักยังไงก็ขึ้นน่ะนะปักแล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนคุณนายตื่นสายอะแล้วคุณนายตื่นสายนางปักกิ่งหรือว่าแบบนะคุณแพะเซี่ยงไฮ้นางปักกิ่งนางก็ขึ้นนะอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันต้องคงต้องรอไงใช่ไหมอันนี้ปักตั้งแต่25เนาะ ปักตั้งแต่25ใช่ป่ะคะปักตั้งแต่25คือคุณปักกิ่ง <chuckles> คุณปักกิ่งก็ยังไม่ขึ้น คืออาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะต้องคือเขาอนุบาลเขามากกว่าเดิมคือหมายความว่าต้องเอาเขาไปหลบในแสงก่อนหรือเปล่าเนี่ยนี่ก็ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวเอาไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวถ้าเกิดเขาตายแล้วรู้เรื่อง <chuckles> แล้วเดี๋ยวมาบอกไงเพราะว่าเดี๋ยวส่วนเนี้ยจะอยู่กับเราอีกสักพักนึงเลยแหละนะคะก็จนกว่าคือตอนนี้สมมติฐานคือตอนนี้ปัก5นี่ดีเนาะอะไรเงี้ยทำให้เขามีข้อได้เยอะแยะแต่อันถัดไปที่เรากำลังจะต้องเป็นสมมติฐานต่อเนื่องก็คือแล้วเขาจะออกมาเป็นพุ่มสวยๆเหมือนที่เราได้มาจากร้านค้าไหมอะที่มันแบบว่าเป็นพุ่มต่อๆกันอะคือมันสังเกตเหมือนกันนะจริงๆจากกิ่งเดียวอะเดี๋ยวเขาจะแตกกิ่ง อ๋อแตกแบบแตกก้านอะกิ่งก้านสาขาของเขาไปซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเขาแตกกิ่งก้านอะการเริ่มปัก5เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีนะอะไรแบบเนี้ย นะคะ เนาะอันนี้ก็จะแบบเป็นแปลงที่เราทำของเราไว้เห็นไหมเนี่ยแดดมันออกโอ้โห คือมันดีต่อใจอะนะดีต่อใจสังคมยังให้อภัยแบบนี้ นะคะ อันนี้คือคุณอะไรนะคุณอิ่มกายใช่ปะคุณอิ่มกายของเรา นะคะแต่ว่า เรียกคุณอิ่มกายก็จะแบบตรงตัวไปหน่อยใช่ไหมก็แบบมาเป็นคุณอิ่มทอง เห็นไหม ก็คือเป็นคุณอิ่มทองนะอย่างนี้นะคะนี่ก้านเห็นไหมก้านแบบโอ้โหใบมันออกมาถี่มากเลยเห็นไหมแบบเนี้ยเพราะว่าเขามีพื้นที่ไงตัวเอง เนาะแบบเนี้ย นะคะ โอ้อันนี้ปักเยอะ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  ปักเยอะหน่อยเห็นไหมอันนี้ก็ยังแบบ แต่อันนี้ก็คือเราตัวกิ่งกลางเนี่ยเราน่าจะไม่ปักไม่ตรงอะ ปักไม่ตรงมันมีผลนะคือไอ้คำที่บอกว่าปักยังไงก็ได้เนี่ย คือถ้าเราปักไม่ตรงเห็นไหมคะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเขาเจริญเติบโตอะเขาก็จะเอียงมาหาเพื่อนใช่ปะแทนที่เขาว่าจะตั้งตรงขึ้นไปใช่ไหมเป็น5ต้นตรงตรงกลางเนี่ยเขาก็เอียงมาเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราจะต้อง ดูแลแหละ นะดูแลแหละนะคะ มีการปักหลายแบบเดี๋ยวค่อยบอกนะว่าแบบ <chuckles> เราลองปักแบบไหนบ้างอันนี้น่าจะแบบไม่พอละอ๋อพอนี่ พอแต่ว่าเราอะปักก้านเห็นปะเดี๋ยวให้ดูเราปักก้านเราก็แบบ ไอ้ดอกที่มาเนี่ยมันคืออยู่กระถางอื่นนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วอันนี้คือ การปักก้านของเรา เนาะ ซึ่งไม่รู้น้องจะรอดไหม เดี๋ยวก็รู้แหละ นะคะ อ่ะโอเค ไหนไหนไหนจะจบที่กระถางไหนดี สวัสดีธันวาคมค่ะ 3 ธันวาแล้วเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ บ้านสวนอิ่มดาว ก็ตั้งชื่อให้มันคล้องจองกับ อิ่มทอง อิ่มใจ อิ่มสุขนั่นแหละ สวัสดีค่ะ